สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาดูโซลาร์เซลล์นะครับ มันเสียนะครับ ดูวิธีการซ่อมกัน ก็อันนี้แบบเป็นแบบ UFO นะครับ ทีนี้ ผมให้ดูหน้าตาก่อนนะครับเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมนี่ครับ ข้างล่างก็เป็นไฟนะครับ มันจะมีแบบสีเหลือง สีขาวนะครับ ไฟสามช่องสี่ช่องห้าช่องเจ็ดช่องก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ส่วนใหญ่มันจะคล้ายๆกันนะครับ อาการคือเปิดไม่ติดนะครับรีโมทอะไรก็เปิดไม่ติดนะครับนะไฟอะไรไม่แสดงผล ทีนี้มันจะมีอยู่เสียอยู่ส่วนใหญ่นะครับ เสียอยู่สองกรณีนะครับ ก็คือหนึ่งแบตเตอรี่นะครับนี่ของผมคือของผมมีสำรองอยู่นะครับ ไม่ได้เหมือนกันทุกรุ่นนะ ทุกคนถ้าอยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่เป็นแบบไหนนะครับ ต้องเปิดฝาขึ้นมาดูก่อนนะ มันจะบางทีมันจะมีแบบหนึ่งก้อนนะครับสองก้อนนะครับ แต่ของผมตัวนี้เป็นแบบสี่ก้อนเห็นไหมสี่ก้อนครับส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่สามโวลต์กว่าๆนะครับ สามจุดหก สามจุดสอง ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะแล้วก็ตัวที่สองก็คือแผงวงจรนะครับนี่แผงวงจรนะครับ ผมสั่งมาในใน Shopee Lazada ก็ประมาณร้อยหนึ่งแปดสิบบาทเจ็ดสิบบาทแล้วแต่นะครับนี่นะครับบอร์ดอย่างนี้ ทีนี้บอร์ดของมัน สังเกตรีโมททุกคนรีโมทถ้าไม่ใช่เป็นแบบนี้บอร์ดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับฉะนั้นเราต้องก่อนเราจะสั่งนะครับ ให้เปิดฝาดูเหมือนกันนะครับ ข้างนอกหน้าตาอาจจะดูเหมือนเหมือนกันนะทุกคนนี่ดูคล้ายๆกันหมด แต่เมื่อไหร่ที่เปิดข้างในนะครับ การวิธีเปิดข้างในนะครับ ตรงนี้รอบนี้มันจะมีกาวอยู่นะครับ ถ้าของใครที่เป็นมาจากโรงงานนะครับ ให้เอาเป่าลมร้อนนะครับ เป่าขอบนี้ก่อนนะครับ บริเวณรอบเนี่ย แล้วมันจะแกะยกขึ้นมาง่ายนะครับ ตัวนี้ของผมได้เป่าและเปิดขึ้นมาแล้วนะอ่าของผมจะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมเห็นไหมลูกอืมไม่ทราบว่าดูได้ไหม ทีนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ แบตเตอรี่นะครับแผงวงจรนะครับ เห็นไหม ถ้าแบตเตอรี่ไม่ได้บวมไม่ได้อะไรก็น่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็แผงวงจรนะครับนี่ ต่อไปแผงนะครับต่อไปไฟ เนี่ยมันมาจ้ำกันอยู่นี่ไฟนะครับ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนสีแดงนี้แบตเตอรี่นะครับชุดนี้นะครับ ฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรมันเสียถ้าให้ดีทุกคนมีมิเตอร์แบบนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ มิเตอร์ปรับไปที่ อืม ผมปรับไปที่สิบสองเอาแยกสิบสองก่อน นะครับเป็น ดี ซี นะ ดี ซี ก็คือปรับให้เป็นไฟแบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมทุกคน แล้วก็ เราก็เช็ค เช็คอยู่สองตัวนะครับก็คือเช็คแผ่นก่อนนะครับ แผ่นวันนี้จะอยู่ที่ หกถึงเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็ เอา มิเตอร์ จิ้มเลยนะครับ ดูว่าไฟมา หกถึงเจ็ด โวลต์ไหม ปึ๊บ เห็นไหม หกโวลต์ หกจุดสามเก้า โวลต์นะครับอันนี้แค่โดนแสงนะครับ นี่ เห็นไหม นี่จิ้มสองขั้วนะครับ ที่เป็น มาจากแผงนะครับดูสายไฟสังเกตสายไฟนะ สายไฟเส้นนี้ไปใต้แผงนะครับ แล้วก็ได้ ตัวนี้อยู่ที่ นี่หกจุด เมื่อกี้ หกจุดสามเก้า ตอนนี้มีแสงแดดหน่อยๆก็ หกจุดสี่แปด แล้วนะครับ หกจุดสี่สาม นะแสดงว่า แผ่นไม่เสียนะครับ ทีนี้ เราก็มาเช็คแบต แบตเตอรี่เส้นไหน เส้นสีแดงแดงขาวนะครับ แดงขาวแล้วก็เอา สองตัวนี้ จิ้มไปเลยนะครับ จิ้มปุ๊บ ดู สามโวลต์ สามจุดสาม นะครับนี่ ผมจิ้มที่ขั้วแบตนะ สายที่มาจากขั้วแบต ไฟจาก สามจุดสาม เห็นไหมครับ วิธีเช็คนะครับ ก็แสดงว่าแบตเตอรี่ไม่เสียนะครับแต่ถ้าเสียเราก็เปลี่ยน นี่มันจะเหมือนกันเห็นไหมครับแบตเตอรี่ เห็นไหมตอนนี้ เห็นไหมครับขนาดไฟ สามจุดหก โวลต์ ก็ ไฟ สามจุดสอง ถึง สามจุดหก เห็นไหมครับตัวนี้ ก็ตัวนี้เมื่อกี้มันอยู่ที่ สามจุดสาม ซึ่งไฟไม่ได้ชาร์จมาพักหนึ่งแล้วก็แสดงว่าไม่เสียนะครับ ตัวนี้ไม่เสียดังนั้นตัวนี้แน่นอนนะครับ เมื่อกี้ผมลองกด กดข้างล่างแล้วนะครับ คือมันมีปุ่มเปิดปิด แบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ปุ่มเปิดปิด ได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยมันกดไม่ได้นะครับใช้รีโมทก็เปิดก็ไม่ได้นะครับ ฉะนั้น อันนี้เสียชัวร์นะครับ ตัวแผงวงจรตัวนี้เสียชัวร์นะครับให้ทุกคนเปลี่ยนได้เลย นะแล้วก็ รู้มาแล้วนะครับถ้าไม่ได้สั่งแล้วก็ถอด แล้วก็ เอาบัตรกรีนี้ออกนะครับแล้วก็ถอดขึ้นมาหรือไม่ถ้าใครไม่มีสายบัตรกรีนะครับตัดสายไฟแต่จำให้ดีนะครับมาจากอะไรนะครับนี่จำให้ดี ตัดสายได้เลยนะครับแล้วก็สั่งตัวนี้มานะครับ แล้วก็มาใส่แล้วก็เอาสายต่อเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะครับแล้วก็มาดูกันอีกทีว่ามันจะได้ไหมนะครับ ถอดสายไปแล้ว ตอนนี้ผมถอดสายแบตออกแล้วนะครับ แยกกันก่อน เผื่อมัน spark กันนะครับ จากนั้นเราก็ ถอด แผงวงจรมา อ่า นี่ดูทุกคน มันพังจริงๆด้วยตัวนี้ครับ สวิตช์มันเสียนะครับ เหมือนมันค้างอะไรแล้วมันช็อตนะครับ นี่ ไม่ไปเลย แต่ถ้าของใหม่ เห็นไหมอันนี้ไม่ไปเสีย ก็ เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีตัวบัตรกรีก็ซื้ออันอันร้อยสองร้อยก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เราก็ไม่ต้อง อะไรกับมันเยอะนะครับ แค่ เอ่อ ลงตะกั่วให้หลอมนิดๆก็ได้แล้วนะครับ คลิป ก่อนนะครับ ผมเคยซ่อมแล้ว ตอนวัดตอนอะไรเอ่อมีคนเม้นมาว่าไม่เห็นนะครับ ผมก็เลยตอนนี้เมื่อกี้ทำให้เห็นนะครับ ทีนี้ มาดูนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ตัวนี้คือ L นะครับ L ลบ L บวก L นี่มาจากไฟนะครับ สายไฟ สายไฟคือเส้นไหนก็คือเส้นที่มาจากสายไฟทั้งหมดนี่ครับ นี่สายไฟนี่มารวมกันนะครับ สายไฟนะครับ อันนี้บวกนะครับ อันนี้ลบนะครับ แล้วก็มาจ้ำกับพวกนี้เลยนะครับ นะครับ นี่ เห็นไหม L นะครับ ส่วน S นะครับ เอ่อ เดี๋ยวมันนะ มันบัง S นะครับ มาจากโซล่า S ก็คือโซล่านะครับ ก็คือมาจากแผ่นโซล่าเซลล์นะครับ ก็คือสองอันนี้นะครับ สองอันนี้ นะครับ มาจากแผ่นโซล่าเซลล์ ส่วน B B บวก B ลบ ตัวนี้มาจากแบตเตอรี่นะครับ ก็สายแดงกับสายดำนะครับ สองเส้นนี้ นะ สายแดงกับสายดำ โอ้ เดี๋ยวนะครับ สายแดงกับสายดำมาจ้ำต่อเข้านะครับ สองขั้วนี้ นะ แค่นี้เองนะครับถ้าครบทุกเส้นมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองมาดู เดี๋ยวผม บัดกรีแป๊บหนึ่ง นะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ต่อ ไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับนี่เห็นไหม บัดกรีไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับ แล้วก็ ตัวนี้คือตัวที่เสียนะ นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่า นะครับ ขอบไว้ก่อนแล้วก็กด ติดไหม แบบนี้เลยดีกว่า แล้วก็เอารีโมทมาเปิดนะครับ นะครับ อย่างนี้เรามาทดลองกันนะครับ อุ้ย ต่อสายครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ลอง รีโมทนะครับรีโมทที่มันให้มานะ ใส่แบตเตอรี่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ลองเปิดดู อ่ะเห็นไหมครับ กดปิดกดเปิดนะครับ ออโต้ ได้แล้วนะครับ นี่ เห็นไหม ซ่อมได้นะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับนี่เจ็ดสิบบาท แล้วก็ถ้าเป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็ อันนี้ตามขนาดนะครับ ลองไปดูในออนไลน์นะครับ อาจจะมีถึงร้อยกว่าบาทถึงห้าร้อยกว่าบาทนะครับแล้วแต่จำนวนแอมป์ของแต่ละ ตัวนะครับถ้าแอมป์เยอะนะครับมันก็ราคาจะยิ่งสูงนะครับ แต่ว่า ดีกว่าเราซื้อใหม่นะครับพันกว่าบาทนะครับ เราก็ใช้งานได้อีกนานส่วนใหญ่แบตเตอรี่จะมันจะไม่ค่อยเสียนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้นะครับ อาการก็คือ ตัวนี้ก็คือมันมีน้ำเข้านิดนึงนะครับนี่ น้ำแค่หยดเดียวก็มันทำให้เสียได้นะครับ เกิดการช็อตที่ปุ่มนะ นี่ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ มดเข้านะครับเวลามดมดมันเข้าข้างในนะครับ แล้วมันเกิด ไปทำรังไปเกาะ ตำแหน่งไหนนะครับ มันมีไฟเดินอยู่มันก็เกิดการช็อตนะครับ ช็อตตัวนี้ก็เสียนะครับ ก็ เราเปลี่ยนไปเลยนะครับถูกๆง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ หลังจากเราทำอย่างอื่นเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวปิดก่อน หลังจากเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนการประกอบ เอ่อเราจะใช้อะไรนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อน เมื่อเรา ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ เราจะใช้อะไร ทาขอบบริเวณนี้นะครับถ้าเป็นของโรงงานมันจะเป็นกาวกันน้ำสีขาวๆทุกคนนึกเห็นไหม มันจะมี ในออนไลน์ก็มีขายนะครับ ลิกตัวหนึ่งซิลิโคนนะครับซิลิโคนแบบแบบเหนียวนะ เห็นร่องแบบนี้ไหมครับ ลงให้เต็มเลยนะครับร่องนี้นะครับ ร่องก็ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับร่องนี้นะครับ ฉีดให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวโน้นมาวางมันก็สนิทน้ำมันจะไม่เข้านะครับ หรืออีกวิธีหนึ่ง ที่ผมจะมี ให้ทุกคนลองนะครับ ครับกาวที่ทุกคนเอ่อที่ผมอยากให้ทุกคนลองนะครับก็คือตัวนี้ บี เจ็ดพัน นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ติดพวกเคสมือถือด้านหลังอะไรพวกนี้ที่เป็นดำๆนะครับ หรือไม่ก็กาว รองเท้า นะครับตามออนไลน์ ที่ใช้แปะรองเท้ากันน้ำกันอะไรได้พวกนี้นะครับนี่ พวกซีลอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ผมว่าน่าจะใช้ได้นะ ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เพราะว่าเราสังเกตเวลาเราแกะฝาหลังโทรศัพท์บางตัวกาวจะเหนียวนะครับ กันน้ำได้ด้วยนะครับ ลองลองดูนะครับ ก็สองแบบนะ อยากให้ทุกคนไปลองกันนะครับ เรายิงรอบนี้เสร็จแล้วก็วางรอสัก ให้กาวมันเซ็ตตัวสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วถึงจะใช้ได้นะครับ เราไปลองนะครับหวังว่าทุกหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับและ เป็นวิธีการซ่อมโซลาร์เซลล์ให้กับทุกคนได้ดีนะครับ มีปัญหาอะไรตรงไหนก็เม้นกันมาถามนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ นะครับที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์รุ่นอื่นหรือแบบไหนเดี๋ยวผมเอามาให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ